สวัสดีครับ วันนี้หมออ้วนจะมาพูดเรื่องการสูบบุหรี่แล้วก็เชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต 8 ล้านคนต่อปี โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคปอด มะเร็งเบาหวาน และความดันโลหิตสูงครับ และการสูบบุหรี่ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคโควิด -19 ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งมีการศึกษาวิจัยในคนที่สูบบุหรี่เขาพบว่าการสูบบุหรี่จะเพิ่มตัวรับบนผนังเยื่อบุทางเดินหายใจที่เรียกว่า Angiotensin Converting Enzyme 2 หรือเรียกย่อๆว่า ACE2 และก็จะเพิ่มโปรตีนที่เรียกว่า Transmembrane Serine Protease 2 นะครับ ซึ่งเจ้าทั้งตัวรับและโปรตีน 2 ตัวนี้จะทำให้เชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นติดเข้าไปในเซลล์ทางเดินหายใจของเราง่ายขึ้น จากข้อมูลชุดนี้จึงมีการศึกษาวิจัยถึงความสัมพันธ์กันระหว่างการสูบบุหรี่และโรคไวรัสโควิด -19 โดยมุ่งเน้นในเรื่องต่อไปนี้ ข้อ 1 การสูบบุหรี่เพิ่มการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 หรือไม่ ยังไม่มีการศึกษาวิจัยในเรื่องนี้โดยตรง แต่มีวารสารทางการแพทย์พูดถึงว่าพฤติกรรมของการสูบบุหรี่มีความเสี่ยงในการจะติดเชื้อคือรับเชื้อเข้ามาและแพร่เชื้อออกไป หมอเขายกตัวอย่างเช่น เวลาเราสูบบุหรี่เราใช้มือคีบบุหรี่แล้วมาสัมผัสปากของเรา เพราะฉะนั้นถ้ามือเราไม่สะอาด เราก็จะรับเชื้อโรคมาแล้วก็สัมผัสริมฝีปากเราก็จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับกรณีที่ 1 และอีกกรณีที่ 2 ถ้าเราเป็นโควิด -19 โดยไม่มีอาการอยู่แล้วนะครับเรามีเชื้ออยู่ในตัวแล้ว เราสูบบุหรี่นะครับน้ำลายของเราก็จะติดอยู่ที่ก้นบุหรี่ แล้วเมื่อเรามือเราไปสัมผัสวัสดุอื่น เช่นแก้วน้ำแล้วเมื่อเด็กเสิร์ฟหรือบริกรมาจับหรือมาเติมเครื่องดื่มให้เรา เขาก็จะรับเชื้อแล้วไปแพร่ให้กับคนอื่นต่อไปได้ นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆ ซึ่งตัวอย่างนี้ลองจินตนาการว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดอยู่ในผับหรือสถานเริงรมย์แห่งใดแห่งหนึ่ง เหมือนที่เป็นข่าวว่าเป็นคลัสเตอร์ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะเกิดการระบาดของเชื้อก็จะง่ายมากขึ้น เพราะว่าถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นโควิด แล้วเขาสัมผัสแก้วน้ำแล้วมีเด็กเสิร์ฟหรือบริกรมาสัมผัสแก้วน้ำนั้น เด็กเสิร์ฟก็จะไปบริการโต๊ะอื่น เชื้อก็จะกระจายง่ายขึ้นนี่อันที่ 1 และอันที่ 2 ถ้ามีคนใดคนหนึ่งนะครับสูบบุหรี่และตัวเขาเองเนี่ยติดเชื้ออยู่แล้ว แต่ไม่มีอาการเวลาเขาสูบบุหรี่เขาก็จะไอนะครับซึ่งปกติก็จะมีการไอได้ง่ายๆอยู่แล้ว เขาก็จะฟุ้งกระจายเชื้อไปให้คนอื่นได้ และสมมุติอีกกรณีหนึ่งถ้าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งมันเป็นไอน้ำนะครับซึ่งมันมีการพูดถึงว่าไอน้ำนั้นอาจจะเข้าไปในปอด แล้วก็นำพาเชื้อไวรัสโควิด -19 ฟุ้งกระจายไปให้บุคคลที่อยู่รอบข้างได้ นั่นก็เป็นความเสี่ยงที่มีการพูดถึงในแง่ของวารสารทางการแพทย์นะครับ นอกจากนี้นะครับพฤติกรรมของการสูบอย่างอื่น เช่นบารากุ อาจจะมีการใช้อุปกรณ์ในการสูบร่วมกัน เพราะฉะนั้นการกระจายของโรคก็จะเป็นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ข้อ 2 คนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มขึ้นหรือไม่ สำหรับเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการศึกษาวิจัยโดยตรงเช่นกันนะครับ เพียงแต่มีการเทียบเคียงว่าการสูบบุหรี่จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราทำงานลดลง จึงมีโอกาสที่จะติดเชื้อเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมากขึ้นนะครับ และก็จากที่หมอเกริ่นในตอนแรกว่าการสูบบุหรี่จะทำให้ตัวรับและโปรตีนบนผนังเซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะติดเชื้อจึงมากขึ้นนะครับ แต่รวมๆแล้วยังไม่มีการศึกษาวิจัยเรื่องนี้โดยตรงครับ ข้อ 3 คนที่สูบบุหรี่เมื่อติดเชื้อแล้วมีโอกาสที่จะมีอาการจนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่หรือไม่ เพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปเมื่อติดเชื้อแล้วจะไม่มีอาการ ยังไม่มีการศึกษาวิจัยที่ผ่านการรับรองอย่างเป็นทางการว่าคนที่สูบบุหรี่จะติดเชื้อมีอาการจนต้องนอนรักษาที่โรงพยาบาลมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ แต่มีการศึกษาวิจัยเชิงสังเกตการณ์และเชิงวิเคราะห์ข้อมูล พบว่าผู้ป่วยด้วยโรคโควิด-19 ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล มีกลุ่มที่สูบบุหรี่อยู่ 2-18% ซึ่งจากตัวเลขนี้ถือว่าน้อยกว่าที่คาดครับ และข้อ 4 คนที่สูบบุหรี่เมื่อติดเชื้อแล้วมีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่หรือไม่สำหรับคำตอบข้อนี้งานศึกษาวิจัยส่วนใหญ่บ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่า คนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึง 2 เท่าครับ ถึงแม้ว่าจะมีคำถามหรือข้อสงสัยอีกหลายประเด็นที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในขณะนี้ แต่หมออยากจะฝากเป็นข้อคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะหยุดสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพของเราเอง และก็คนรอบข้าง แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะหยุดสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม และก็อยากจะฝากถึงภาครัฐว่าถึงเวลาหรือยังที่เราควรจะบังคับใช้กฎหมายเรื่องการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะกันอย่างจริงจัง ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ขออภัยสำหรับท่านที่สูบบุหรี่ หากหมอพูดไปแล้วอาจจะทำให้ท่านไม่พอใจนะครับ ขอบคุณครับ